ต่อไปก็จะเป็นยางนะคะ ยางก็คือจะเป็นวัสดุนะคะที่มีความยืดหยุ่น เมื่อมีการออกแรงดึงหรือเรากดยางลงไปเนี่ยค่ะ มันก็จะยุบลงไปถูกไหมคะ แล้วก็มันก็จะคืนสภาพเดิมขึ้นมา ยางเนี่ยก็เลยถูกนำไปแปรรูปเพื่อใช้ในประโยชน์หลากหลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของเครื่องใช้หลากหลายชนิดนะคะ ที่เราเคยเห็นกันอยู่ทุกๆวันนะคะ โดยยางนะคะสามารถแบ่งออกเป็นได้2ประเภท ก็คือแบบยางธรรมชาติ และก็ยางสังเคราะห์นั่นเองทีนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของยางธรรมชาติค่ะ ยางธรรมชาติ พอเราบอกว่ายางธรรมชาติเนี่ยเราจะนึกถึงเลยก็คือผลผลิตที่ได้จากต้นยางนั่นเองนักเรียนบ้านนักเรียนคนไหนมีการทำสวนยางบ้างคะ เราก็จะเห็นอยู่ใช่ไหมคะว่าน้ำยางเนี่ยก็คือมาจากต้นยางพารานะคะ ซึ่งเมื่อยางอยู่ในสภาวะอุณหภูมิที่ต่ำมันก็จะเกิดการแข็งกระด้าง แล้วก็เมื่ออยู่ในสภาวะที่อุณหภูมิสูงมันก็จะอ่อนนิ่ม เราสังเกตต้นยางที่บ้านเราถูกไหมคะเราจะเห็นเศษยางที่มันอยู่แถวต้นแถวโคนต้นนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะเปลี่ยนสีถูกไหมคะ แล้วมันจะมีความแข็ง นั่นคือมันจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิที่ยางเหล่านั้นอยู่นั่นเองนะคะ ซึ่งทำให้ยางการใช้งานของยางเนี่ยในช่วงอุณหภูมิเนี่ยจะมีความจำกัดนะคะ ยางจะมีความยืดหยุ่นสูง ทนต่อการฉีกขาดและการสึกหรอ แต่จะไม่ทนต่อตัวทำละลายพวกน้ำมันปิโตรเลียม และก็มักเสื่อมสภาพเร็วนะคะ ภายใต้แสงแดดหรือความร้อนหรือออกซิเจน พูดง่ายๆก็คือมันไม่ทนต่ออุณหภูมินะคะ ที่เกิดขึ้น มันก็จะทำให้ยางเหล่านั้นเปลี่ยนรูปทรงได้ นั่นคือยางธรรมชาติ ถ้าในส่วนยาง ธรรมชาติเนี่ยค่ะ มันก็จะถูกแปลสภาพออกเป็น2ลักษณะ มันจะเป็นออกมาน้ำยางดิบถูกไหมลูก มันก็จะถูกแปลสภาพไปเป็น2ลักษณะ ลักษณะแรกจะเป็นน้ำยางข้น ซึ่งน้ำยางข้นเหล่านี้ค่ะ จะนำไปใช้ในส่วนของการทำถุงมือยาง ยางรัดของลูกโป่ง รวมไปถึงชิ้นส่วนทางการแพทย์ ถ้าเป็นรูปยางแห้งหรือยางแผ่นรมควัน ยางแผ่นฝังแห้ง ยางแท่งที่เราเห็นที่เขาตากค่ะ มันจะใช้เป็น วัตถุดิบในการผลิตรองเท้าหรือยางรถยนต์นั่นเอง ประเภทที่2นะคะ ยางสังเคราะห์ ยางสังเคราะห์ก็จะได้มาจากการสังเคราะห์ทางเคมี อันนี้ก็คือมนุษย์เนี่ยมีการสังเคราะห์ขึ้น โดยใช้เคมีเนี่ยเข้าไป ใส่ในตัวยางเพื่อเลียนแบบยางธรรมชาติ แต่ว่ามันก็มีการปรับปรุงคุณสมบัติให้ดีขึ้นกว่ายางธรรมชาติ ให้ทนต่อการใช้งาน อย่างเช่นมีความยืดหยุ่น ความคงทนต่อแรงดึงดูด การฉีกขาดนะคะ ความทนต่อเปลวไฟ สภาพอากาศแสงแดด สารเคมี น้ำมันได้ตามต้องการเลย ซึ่งยางก็จะมีหลากหลายประเภท ความเหมาะสมในการใช้งานก็สามารถใช้งานได้แตกต่างกันไป โดยยางสังเคราะห์เนี่ยจะมีความคงทนต่อการใช้งานและเสื่อมสภาพได้ช้ากว่ายางธรรมชาติ ส่งผลให้ยางสังเคราะห์เนี่ยถือได้ว่ามีความนิยมในการใช้งานมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้จะเป็นสมบัติและการใช้งานของยางแต่ละประเภทนะคะ ยางธรรมชาติเนี่ยมันก็จะมีความยืดหยุ่นสูงทนต่อแรงฉีกขาดถูกไหมลูก ดังนั้นการใช้งานของมันก็จะนำไปใช้ในส่วนของการเป็นถุงมือยางที่เราจะต้องใช้แรงในการดึง มันก็จะ ไม่เกิดการฉีกขาดได้ง่าย พวกยางรถยนต์หรือรองเท้านั่นเองค่ะ แต่ถ้าเป็นยางสังเคราะห์มันมีความยืดหยุ่นสูง มีการปรับปรุงคุณสมบัติให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ทนต่อการใช้งานเสื่อมสภาพช้า ก็อาจจะใช้ในด้านของสิ่งของเครื่องใช้ที่เราจะต้องการความคงทนยางรถยนต์ กาวยางฉนวนหุ้มสายไฟแบบนี้คือเราต้องการความคงทน อันนี้ก็คือจะเป็นยางที่แบบคุณสมบัตินั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของวัสดุนะคะ ที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะคะ นักเรียนก็น่าจะได้ความรู้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ แล้วก็ใช้ให้เหมาะสมกับงาน เราก็สามารถที่จะใช้วัสดุเหล่านั้นได้นานยิ่งขึ้น ทีนี้เมื่อนักเรียนได้ศึกษาในส่วนนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวขั้นตอนกิจกรรมต่อไปนะคะ นักเรียนก็จะมีการทำในส่วนของเกมระดมสมองโดยแบมบูเซลนะคะ ก็ตามหัวข้อนะคะ ตามบทเรียนออนไลน์นะคะ นักเรียนก็ไปศึกษาดูได้ แล้วก็หลังจากนักเรียนทำกิจกรรมอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมไปทำแบบทดสอบหลังเรียนด้วยนะคะ ค่ะ แล้วเจอกันใหม่บทเรียนถัดไปค่ะ บ๊ายบาย